โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็อันนี้จะเป็นคลิป สิ้นปีละ คลิปสุดท้ายของปีนี้เนาะ แล้วก็เตรียมรับชมกับคลิปปีหน้าได้เลยนะ วันที่1นะครับ จะเป็นคลิปที่อลังการงานสร้างมาก เพราะว่าทุ่มงบไปอย่างมากมาย นะฮะ เอา spoil นิดๆแล้วกันฮะ คลิปเป็นแสงมืด กาชาแสงมืด2การันตี <laughs> เดือดไหม คือ3ดาวถึง5ดาวเนี่ย400กว่าใบนะ แล้วก็4ถึง5ดาว10ใบ แล้วก็แสงมืด5ดาวเนี่ย2ใบ ในคลิปวันที่1มกรานะครับ ก็ยังไงก็เตรียมรับชมกันได้เลยอ่ะ สิ้นปีแล้วนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นสาระสำคัญมาก อันนี้ผมก็เล่นไปเรื่อย คุยไปเรื่อยแล้วกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมกันใน ทุกคลิปหรือบางคลิป ก็ขอขอบคุณ ทั้งทุกคนนะครับ ทั้งแบบคนที่ชมทุกคลิปและคนที่ชมแค่บางคลิปอะนะ คือผมโอเค ผมเข้าใจ แล้วก็คลิปไหนที่ดียังไงก็มาคุยกันติชมกันได้ คลิปไหนไม่ดีใช้ปรับปรุงตรงไหนยังไงก็เข้ามาคุยกันได้ฮะ คอมเมนต์คุยกันก็ได้นะ อยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนยังไง อยากรู้ตรงไหน มีข้อสงสัยอะไรกับเกี่ยวกับเกม ก็คุยกันได้ ไม่ใช่แค่เกมนี้นะ ผมเล่นอยู่หลายเกมเนาะ ก็ เห็นผมเล่นเกมไหนอยู่ก็เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะ เอาเฮ้ยเปิดมาก็โดนล็อกขาเฉยเลย ก็ อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มา อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนก็คุยมา อะไรที่ทำได้เนี่ยผมทำให้เลย อย่างแต่อะไรที่มันแบบไม่ได้อะคือผมก็ไม่รู้จะทำยังไง อย่างเช่นนะ มีท่านผู้ชมบอกว่า มีสมาคมแชท สมาคมคอมมูของเรานะครับบอกว่าอยากให้ผม live ครับ ซึ่งผมอ่ะคนที่ติดตามช่องมาตั้งแต่สมัยเกม TOF ก็จะรู้นะว่าผมมีปัญหากับการ live มาก คือเน็ตมันกระตุกครับ ไม่รู้เป็นอะไรกระตุก จะเห็นว่าในคลิปเองหลายๆคลิปก็จะเห็นว่าเล่นๆอยู่ขึ้น disconnect disconnect อยู่นั่นแหละ คือผมหาทางแก้อยู่ นะ แล้วก็ยังคงหาทางแก้ต่อไป เพราะบางที สายแลนบางเส้นมันอยู่ในปูนน่ะ มันก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ คือตอนทำมันก็ คือบ้านมันใหญ่ คือบ้านที่ผมอยู่เป็นบ้านหลังใหญ่เนาะ อยู่กับหลายครอบครัว แล้วทีเนี้ยตัวเราเตอร์มันอยู่อีกชั้นหนึ่ง ตัวผมเองอยู่อีกชั้นหนึ่ง มันก็จะแบบว่า มันต้องเดินสายนะ แล้วช่างก็เดินผ่านปูนขึ้นมา กว่ามันจะมาถึงผมเนี่ยก็คือผ่านเราเตอร์มาก่อนใช่ไหมผ่าน switch hub มาอีก2ตัว กว่าจะมาถึงเครื่องผมมันก็แบบว่า โอ้ มีปัญหา แต่ก็กำลังพยายามนะฮะที่ทำให้เกิดการ live ที่แบบราบรื่นนะ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็ใครอยากได้อะไรแบบไหนอีกก็คุยกันเข้ามานะ พัดมืดเนี่ยผมพยายามนะ คือผมพยายามทำคอนเทนต์พัดมืดให้ละแต่ว่าแบบ ตอนนี้ยังได้แค่ rune อะบิว rune มาอย่างแน่นเลย แต่ว่า ตัวน้องแบบไม่รู้จะไปใช้จังหวะไหนวะ คือผมยังไม่รู้ว่าจะไปเอ้ยตายเอ้ยไม่ตายว่ะ ตาย คือพัดไฟเฮ้ยพัดมืดพูดโทษครับ พัดมืดอะผมไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้จังหวะไหนดี นี่พูดตามตรงนะเพราะว่ามันต้องเจอกับมอน AOE มอนที่ตี AOE น้องจะได้เปรียบ น้องจะได้บัฟดาบได้อะไรใช่ป่ะแต่ว่าพอ มัน อย่างเจนอสอะต่อยมาก็เอาตายแล้วอะ ผมก็เลยแบบ จะใช้ยังไงวะ <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ อ๋อ กิจกรรมโข่งเทเลโข่งเนี่ย ไอที่รับพลังงานฟรีอ่ะอยู่ถึงวันที่3นะ อย่าลืมไปรับกัน แล้วก็ อ้าวเฮ้ย เน็ตมีปัญหาอีกแล้วเนี่ยไออาการอย่างเงี้ย คือ ผมไม่รู้ผมจะแก้ยังไง เพราะว่า มันไม่ได้เป็นตามเวลา คือผมสังเกตแล้วว่ามันไม่ได้ตัดทุกๆกี่โมง คือมันก็หลุดหลุดติดติดดับดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ แล้ว บางทีก็ไม่หลุดเลย แบบยาวๆเลยเล่นได้ยาวเลย ทั้งๆที่ผมก็เสียบสายแลนเล่นนะ คือผมตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็น Wi-Fi อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่ลองแล้วไม่ใช่ นี่ก็เสียบสายแลนเล่นอยู่ นะเราก็ลืมเลยพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ นะ <laughs> พัดมืดเหรอ ก็คงงั้น แล้วก็มี อ๋อ คอนเทนต์อ๋อ กล่องของขวัญกดไม่ได้ด้วย ไอ้ fairy อ่ะ ที่ให้ทำ quest ซ้ำ150 ครั้งอะไรพวกนั้นน่ะ fairy กิจกรรม fairy อ่ะ มันน่าจะใกล้หมดแล้วนะ อย่าลืม ไปทำหรือว่าวันที่ลงคลิปมันหมดแล้วผมไม่มั่นใจ เนาะเพราะว่าผมลงคลิปปลายปีนี่หว่า ผมจะลงคลิป ศุกร์ คลิปนี้ลงวันศุกร์ ก็ นั่นแหละ ถ้าเกิดมันยังไม่หมดก็อย่าลืมเข้าไปเช็คเข้าไปทำกันนะ กิจกรรมคริสต์มาสแจกเยอะมาก กระดานแพนด้าเนี่ย อย่าลืมเชียว ของดีของดี โอ้ยโดนอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ยเขามี เอ๊ะตายตาย โดนล็อกขาอยู่ <laughs> เฮ้ย ทำไมวันก่อนผมเจอคนเล่นฟักมืดในโหมดนี้เยอะมาก อยู่ดีวันนี้ก็ ช่วงนี้คือไม่เจอฟักมืดอีกเลยนะ ไม่รู้ทำไมหรือเขาปรับอะไรหรือเปล่า เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราตั้งผิดตัวยังไงล่ะ มันต้องเป็นลิง อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันล็อกตรงนั้นวะ
Not enough summoner mana.
โอ้ยโดนลุมอย่างนี้ไม่ได้นะ เพื่อนหายไปไหนหมดอะ เพื่อนตายแล้วเราจะอยู่ยังไง เออ เฮ้ย อินู
Unable to use. Not enough summoner mana.
โอ้ แล้วเขาเข้าไปกันอย่างนั้นเลยเหรอ เดี๋ยว ไม่รอ <laughs> ไม่รอพงรอเพื่อนกันเลย ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี เลื่อยเปื่อยวันปีใหม่ เลื่อยเปื่อยส่งท้ายปีเก่านะ เอ๊ะอะไรอ่ะ
Unable to use.
เอ้ย เก็บได้ว่ะ ไม่เอา เอาเปล่า เอาเปล่า เอาไงอ่ะ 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 เอ้ย เอาเปล่า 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 เฮ้ย จะเอาก็เข้ามา โห หล่อยทีละนัด ทีละ นัด
The target is too far away. Insufficient range.
เขาดิ้นเก่งว่ะ
Unable to use.
ดิ้นจะดิ้นไปไหนอ่ะ
Insufficient range.
ไปดิ ไม่ได้ โอ
Not enough summoner mana.
้ ไม่ตายเหรอ
Insufficient range.
โอ้ เออ ฆ่าได้ <laughs> เอาเฮ้ย ที่หนึ่งได้ไงเนี่ย อ๋อ ทีมแพ้ด้วย ทีมแพ้ ทีมแพ้ งงเลย ไม่ได้ ตีเพลินครับ มันต้องแพ้แหละ ไอแมตช์เมื่อกี้มันแบบว่าแย่มาก อ๋อ อันนี้ นี่ ไหนดูซิว่าเหลือกี่วันอ่ะ อันเนี้ย เหลือ 8 วันเนาะ เพราะวันที่ลงคลิปก็จะยังมีกิจนี้อยู่ ก็อย่าลืมมาทำกันนะ อาจจะไปทำหลังบิงโกก็ได้นะครับ เพราะว่าบิงโกมัน ต้องลงผ่าน ไอพวกดัน rune กับดัน essence ใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันให้ไป
Was it you who summoned me?
ทำ quest ซ้ำ ก็อาจจะรอให้มันหมดบิงโกก่อนได้ปะ อ๋อบิงโก 9 วัน อ๋อยังไงก็ต้องมาทำ
This blessing is for you.
อะเนาะ มันคงหนีไม่พ้น อันนี้ผมก็ทำครบแล้วนะ กิจนี้น่าจะหมดอายุไปแล้วนะ ในวันที่ผมลงคลิป นี่แน่ ตั้ง160 ครั้ง ว้าว ไม่เหลืออะไรแล้วนะ เดี๋ยวเผื่อปีใหม่เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็เจอกันหลังปีใหม่นะครับ ก็ โอเค ก็ขอส่งท้ายปีเก่านะตรงนี้นะ แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบพบเจอสิ่งดีๆ ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่าง สมหวังดังปรารถนาในปีหน้านะครับ นะ 67 ใช่ป่ะ ปี 67 ก็ให้ทุกคนสมหวังดังปรารถนาทุกอย่างเนาะ เป็นปีมังกรด้วย ปีมะโรง ฮิว ใครอยากทำอะไรใหม่ๆ อยากมีลงมีลูก อยากแต่งงานปีนี้นะฮะ ปีทอง บอกเลยใครคลอดลูกปีนี้ลูกคุณจะมีคู่แข่งเยอะมาก จริงๆ เป็นปีที่ประชากรเกิดเยอะมาก ยิ่งแบบคนเชื่อเรื่องนี้นะ ปั๊มกันปีนี้แหละ แล้วก็คือเด็กลูกเราก็จะไปแข่งกันนะฮะ ในการ entrance สอบต่างๆ <laughs> นะ โอเค ก็คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็อ๋ออาทิตย์นี้ผมใส่ให้หน่อยแล้วกัน พินน้ำนะ ผมลองดูแล้วมันค่อนข้างปวดเลยว่าจะทำคลิปแต่ก็ มันไม่เหลือรอบลง แล้ว
Unable to enter.
ก็คงไม่ได้ทำคลิป เอาเป็นว่ามาไกด์ให้เบาๆแล้วกันนะว่า จากลมฮะ จากลมเป็นตัวที่ <laughs> จะช่วยคุณได้ ดี มากๆ อยู่ไหนวะ จาก เพราะว่าน้องจักรเขามี skill นี้ฮะ ห้าม heal นะ เรามาดูกันห้าม heal เนี่ย ก็จะเป็นแบบ3ดาว4ดาวใช่ป่ะ มาดู5ดาวครับ ระเบิดลมใครจะทำ มีใครทำป่ะ เงือกลมไม่มีน่ามีใครทำป่ะ กลายเป็นว่าธาตุลมอ่ะมีแค่ตัวเดียวที่ ทำได้ แต่คุณอาจจะใช้ธาตุน้ำก็ได้นะ แบบบูมน้ำอะไรเงี้ย ได้ป่าวะ ไม่ได้ดิ เหมือนชั้นสุดท้ายมันจะห้ามใช้ <coughs> ห้ามใช้ธาตุน้ำมั้ง ใช่ ห้ามใช้ธาตุน้ำลง ก็จะเหลือเป็นแสงมืดอย่างนี้เหรอ โอ้ แล้วธาตุไฟอ่ะ ธาตุไฟสำหรับคนที่ทำบูมไฟก็ใช้บูมไฟได้นะ เลเวนมืด มันต้องใช้ มันบังคับธาตุลมที่เป็นตัว heal 1ตัวแล้ว คุณจะใช้พินแสงก็จะเป็น heal 2ตัว ซึ่งถ้าคุณเล่นคีน่า damage จะไม่พอ แต่ถ้าคุณเล่นออเบียโซลต้าน่าจะยังได้อยู่ น่าจะยังได้อยู่นะ แล้วก็ด่าน4ดาวนะฮะ ลิสแสงกับคาวเกิลแสง โคตรตัว key man เลย ดีมาก ตัวสำคัญนะ ก็จะทำให้คุณจบ ดันพินน้ำได้อย่าง ง่ายขึ้น เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูช่องนี้อยู่ ก็จะมีกลุ่มคนที่พลังยังไม่ได้ เยอะมากหรือกลางๆ เชื่อว่ากลางๆก็เหนื่อยอ่ะ ถ้าพลังไม่เยอะจริงยัง มันคงไม่ง่ายหรอก ส่วนคนที่ผ่านได้ง่ายๆก็คือคุณพลังเยอะมากแหละ ก็ดีใจด้วยนะฮะ โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน เจอกันคลิปหน้านะ อ้อ ซับผมนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 890 ยังวะ <laughs> เดี๋ยวดูดิ ส่องก่อน 893 แล้วตอนนี้นะ ครบ 1,000 ซับเนี่ย จะเป็นอะไรที่แบบมีความสุขมาก จะเป็นพรปีใหม่ของผมมากๆเลย ถ้าเกิดมันได้ขึ้นไปแต่โอ้ยากเหลือเกินเนาะ <laughs> คือถึง 1,000 ซับมันเปิด รับรายได้ได้ ผมอยากรู้ว่ารายได้จาก YouTube มันเยอะแค่ไหน ช่องนี้ผมก็ทำมาปีกว่าแล้วเนาะ มีอยู่ 893 ซับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆๆๆๆนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมหน่อยนึงนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ